ำสิ่งนี้ยิ่งรักยิ่งรวย อยากรู้กันไหมล่ะคะทุกคนนะคะทำสิ่งนี้ทำไมยิ่งรักแล้วก็ยิ่งรวยนะคะ วันนี้เนี่ยครูบอกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยครูทำทุกวันและยิ่งทำยิ่งดีมากๆ นั่นคือวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่วันนี้ยังไม่เคยบอกรักตัวคุณเองเลย ครูบอกเลยนะคะ เรานะคะยิ่งรักตัวเรานะ ยิ่งรักตัวเราเป็นรักตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะรักคนอื่น เพราะยิ่งรักตัวเราตัวเราเองนั่นแหละค่ะที่จะนะนำพาสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพราะอย่าลืมนะคะชีวิตเป็นของเรานะไม่ได้เป็นของใครเลย ฉะนั้นวันนี้นะจงรักตัวเองให้มากๆ ยิ่งรักตัวเองมากเท่าไหร่นะ ครูบอกเลยนะคะ ความรักเนี่ยพูดง่ายๆนะยิ่งเรารักนะให้กับตัวเราโอบกอดตัวเราขอบคุณตัวเราในทุกๆวันน่ะ ตัวเรานี่แหละนะคะ จะเป็นพลังงานที่ดียอดเยี่ยมและจะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ถ้าหากวันนี้คุณไม่รักตัวเอง ไม่เคยขอบคุณตัวเอง ไม่เคยแบบนะภูมิใจเลยมีแต่กล นะบ่นกลด่าทอตัวเอง อย่าเขาเรียกว่าจงอย่านะคะ อย่าทำร้ายตัวเรานะคะ ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะบอกเลยนะคะ คนอื่นทำร้ายเราไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าวันนี้ตัวเราเนี่ยปากเราความคิดเราเนี่ยทำร้ายตัวเรา บอกเลยว่าโอ้อันนี้เป็นเหมือนคำสาปทุกคนนะคะ แล้วตัวเรามันจะเจริญไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ ยิ่งรักยิ่งรวย ครูบอกเลยนะคะ จงหันกลับมารักตัวเองค่ะ วันนี้ใครที่ได้ฟังคลิปนี้ แล้วคุณยังไม่เคยบอกรักตัวเอง จงบอกรักตัวเองค่ะ ว่าฉันรักเธอที่สุด วันนี้ฉันโคตรรักเธอเลย ฉันขอบคุณเธอทุกอย่างนะที่เธอนำแต่สิ่งดีๆมาให้ชีวิตฉัน บอกกับตัวเองแบบนี้ในทุกๆวัน ยิ่งคุณยิ่งขอบคุณ คุณยิ่งบอกรักตัวคุณเองอ่ะ คุณจะเจริญรุ่งเรืองครูบอกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องเชื่อครูค่ะ แต่คุณลองไปทำดู แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณน่ะจะเปลี่ยนแปลงและหน้าตาชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นความรัก แล้วเราบอกรักตัวเองได้ นั่นหมายความว่า ผู้คนหรือใครคนอื่น หรือใครที่ไหนเนี่ยเขาก็จะรักตัวเราเหมือนกัน เห็นไหมคะ พลังงานต่างๆเนี่ยเขาสัมผัสได้มันเป็นความรู้สึกค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรารู้สึกดีกับตัวเราไหม บอกรักตัวเองหรือเปล่า ขอบคุณตัวเองหรือเปล่า ไม่ว่าจะสิ่งนั้นเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าบ่นกลด่าว่าตัวเองนะคะ เป็นเหมือนคำสาปเลยนะครูบอกเลย เพราะเมื่อก่อนครูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้นะคะ ก็โทษตัวเองสารพัด แต่วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะ คือตัวครูเนี่ยหันกลับมารักตัวเอง บอกรักตัวเองทุกวัน ชื่นชมตัวเองทุกวันค่ะแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับเลย นั่นคือเป็นเรื่องดีๆ แล้วความปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะนี่เป็นคีย์ที่แพงมากๆ จงบอกรักตัวเองค่ะ เพราะคุณยิ่งรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งรวยยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ